สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันศุกร์ค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ มาเริ่มที่การงานเลยนะคะอืม ดูแล้วงาน เยอะมากงานแน่นมากเลยค่ะแล้วก็ ไม่ไหว เหนื่อยอยากพักผ่อนค่ะแล้วก็ มีเรื่องสุขภาพตามมาด้วยอ พอสมควรเลยสำหรับท่านที่เป็นโรคข้อ ปวดข้อปวดหลังปวดไหล่ปวดเข่า อาการกำเริบค่ะลามปามไปเรื่องสุขภาพเลยนะคะเดือนนี้ เดือนนี้งานมา ชนิดที่ว่า รับไม่ไหวค่ะพ่อค้าแม่ขายก็ลูกค้าก็เข้าเยอะแน่นร้านมาก มากเลยค่ะ นะคะมันมี มันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีมากๆด้วย นะคะหมายความว่าอย่างไรคือถ้าหากทำธุรกิจก็ เงินเข้าค่ะจัดหนักค่ะเดือนนี้ นะ ว่าเรื่องงานรามไปหลายเรื่องแล้วนะคะ <laughs> พูดเรื่องงานลามไปหลายเรื่องเลยนะคือเดือนนี้ ตัวคุณนั้นสภาพร่างกายอาจจะ ดูไม่เหมาะกับงานเลย นะคะงานคุณดีมากลูกค้าเอ่ยสภาพงานโอทงโอทีอะไรมันมาเต็มจัดตรึมนะคะเบี้ยเลี้ยงเบี้ยขยันอะไรมันได้เยอะเพราะว่างานเข้าเยอะจริงๆแต่สภาพร่างคุณมันไม่ไหว นะคะดูสองตำแหน่งนี้นะคะไม่ไหว แต่ด้วยความที่ว่าไพ่ดีมันขึ้นมาค่ะ ไพ่ดีมันขึ้นมาเยอะกว่า เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่คุณจะประคับประคองสังขารตัวเองในเดือนนี้ให้รอดพ้นไปกับงานที่ทำอยู่นี้มีโอกาสอยู่ค่ะ นะคะก็ค่อนข้างเยอะนะคือตรงนี้คุณน่าจะรู้ตัวแล้วว่าคุณเป็นอะไรอยู่เกี่ยวกับข้อเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเอ็นต่างๆนะคะนะคุณน่าจะรู้อยู่แล้วก็น่าจะ ปฏิบัติตัวเองได้ถูก กินยาได้ถูกไปหาหมอได้ถูก หมอนี่ต้องเป็นหมอเฉพาะทางเลยนะ อืม สภาพงานก็อย่างที่บอกไปค่ะ มัน มันมีปัญหาแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวคือเรื่องสภาพร่างกายเท่านั้นเองอย่างที่เหลือคือมันดีหมดเลยค่ะมัน นั่งอยู่กับที่ก็ได้ตังค์อะ ทำงานก็นั่งนั่งทำงานไปอะทำงานประจำอะเงินก็เข้าบัญชี นะคะ เยอะด้วยเดือนนี้ อืม เฉลิมฉลองชัยชนะที่เข้ามาได้เลย นะคะ อืม เพราะฉะนั้นเรื่องการงานการเงิน เรื่องการงานกับการเงินนั้นผ่านฉลุยผ่านโลดเลยนะได้เยอะ แต่เราเห็นแล้วมันมันได้ไงเราก็ ทำตลอดอะจนไม่ได้สนใจสภาพร่างกายตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้ต้องเตรียมหยุกยาเอาไว้ไปปรึกษาหมอเอาไว้ นะคะ แล้วก็เตรียมตัวเอาไว้ด้วยนะคะ เรื่อง ของกล้ามเนื้อข้อเอ็นต่างๆ หรือไม่ร้านนวดค่ะ ช่วยได้ค่ะนะคะ อ่ะ สุขภาพอ่ะก็ให้ผ่านนะคะ ไม่ไม่เยอะมาก แต่ว่ามันจะ กว่าเดิมอ่ะ กว่าเดิมที่เราเป็นอยู่มันจะกว่าเดิมไปนิดนึงอ่ะ จน รู้สึก อ่า เลยล่ะ รู้สึก เอ๊ะ ไหวแหละไม่ไหวแน่นะร่างเราเนาะอะไรเงี้ย ทำไมร่างกายฉันเป็นอย่างนี้ ทั้งที่งานกับเงินกำลังมาแบบ จัดเต็มอ่ะ ใช่ไหมคะ แล้วก็มาเจอสภาพร่างกายแบบนี้ก็ อืม นั้น เพราะฉะนั้นแล้วเตรียมตัวไว้ก่อนนะคะ คลิปนี้ยังไงก็ลงก่อนหนึ่งเดือน นะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้มีโอกาสเข้ามาดูก่อนนะคะ อ่ะ สุขภาพก็ผ่านไป การเงินก็ผ่าน การงานก็ผ่านนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องความรักกันบ้างค่ะ คนโสดในเดือนนี้ ดูดวงมาตั้งหลายเดือนแล้ว ก็ยังไม่หายโสดสักที ยังหาคู่ไม่ได้สักที เดือนนี้ อืม เราก็ต้องมาพิจารณาตัวเอง ลองมองตัวเองซิว่าเราชอบอะไรนะคะ เราก็เข้ากลุ่มเข้ากวนตรงนั้น เราจะต้องออกจาก comfort zone comfort zone ของตัวเอง นะคะ ชีวิตที่มันซ้ำซากจำเจ เราก็ต้องเปลี่ยนบ้าง นะคะ เข้ากลุ่มทำกิจกรรม นะคะ เคลื่อนที่ เคลื่อนที่ไปที่อื่นนอกจากที่เดิมที่เป็นอยู่ตรงนี้นะคะ เคลื่อนที่ออกไป ไปเลี้ยงฉลองกับเพื่อนบ้าง หรือออกไปเที่ยวข้างนอกกับเพื่อนๆ กับญาตินะคะ กับลูกหลาน อ่า ใครมีเด็กๆที่บ้าน พาอาสาพาเด็กๆไปเที่ยว อ่า สร้างโอกาสให้กับตัวเองได้พบเจอนะคะ อืม ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ คุณคงจะต้องออกไปพบญาติของแฟนคุณละค่ะ คงจะเป็นพ่อแม่ของแฟน แน่นอนไปอย่าไปมือเปล่า เอาของฝากไปด้วยนะคะ เวลาแฟนเราออกงานเราก็ออกงานไปกับแฟนเราด้วยนะ นะคะ และในที่สุดเราก็ต้องดูดีสวยหล่อ เท่าที่เราทำได้ เป็นหน้าเป็นตาให้กับแฟน แล้วก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมนะ อืม เดือนนี้จะประมาณนี้สำหรับท่านที่มีคู่แล้ว อืม คนโสดเดือนนี้เหมาะไหมที่จะมีแฟนเดือนนี้ไม่เหมาะ แต่เหมาะสำหรับการเข้ากลุ่มเข้ากิจกรรม นะคะ สรุปตามหน้าไพ่นี้อืมเป็นหน้าไพ่ที่ดีมากๆเลย มีทั้งงานทั้งเงินที่เข้ามาตรึมจัดเต็มจนคุณไม่ไหวนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกไปในหลายๆคลิปแล้วว่า สิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตนั้นมักจะถูกหักล้างด้วยสุขภาพค่ะ นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะ ดูแลตัวเองได้ น่าจะดูแลตัวเองได้ อย่างตัวอาจารย์เองก็ปวดหลัง นะอาจารย์เองก็ปวดเกิดวันศุกร์นะ อาจารย์ปวดหลังค่ะ ยอมรับตัวเองว่าตอนนี้ก็ยังไหวแหล่ไม่ไหวแหล่อยู่แล้ว นะ เป็นกล้ามเนื้อค่ะ ไม่ได้เป็นอ่าเส้นประสาททับหลังนะคะ เป็นกล้ามเนื้อ และก็สิ่งที่ตามมาหลังจากกินยาของคุณหมอแล้วคือโรคกระเพาะอาหาร อืม นี่อาจารย์จะเป็นอย่างนี้นะ ไม่รู้ว่า <laughs> ทุกคนจะเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่ขึ้นมาอย่างนี้อาจารย์ก็ต้องเตรียมตัวเองแล้วล่ะ เพราะว่าก็เป็นคนเกิดวันศุกร์เหมือนกัน นะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดวงโอกาสตรงนี้ค่อนข้างสูง และเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆด้วยค่ะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณต้องวางรากฐานเอาไว้ด้วยนะคะ เรื่องงาน เรื่องชีวิตประจำวัน เรื่องส่วนตัว คุณต้องวางรากฐานเอาไว้ทั้งหมด ชัดเจน มีแผนงานด้วย สำหรับท่านที่ เวลามันไม่ตรงกับงาน ต้องวางแผนไว้อย่างชัดเจน ว่างวันไหน ค่อยวันนั้นก็แล้วกัน สำหรับการ ออกท่องเที่ยวเดินทาง นะคะ ไปกับเพื่อนไปกับญาตินะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะนะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะ ก็ขอทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ